ไปดูไอเดียดีๆของหนูน้อยหัวใจศิลปะนะคะเขาใช้ความสามารถทางด้านศิลปะนะคะช่วยคุณตาขายก๋วยเตี๋ยวด้วยการรังสรรค์เกี๊ยวทอดออกมาในรูปแบบที่น่ารักแบบนี้จะเป็นรูปอะไรไปดูกันใกล้ๆค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะพอจะดูออกไหมคะว่าเกี๊ยวที่น้องคนนี้กำลังห่ออยู่นั่นเป็นรูปอะไรเมื่อสักครู่ดีๆก็เฉลยแล้วคือมันเป็นรูปโบเห็นไหมคะน่ารักมากเลยนะคะถ้ายังไม่ทอดเนี่ยอาจจะดูยากสักหน่อยแต่ว่าเมื่อทอดเสร็จไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นรูปโบฟูอย่างชัดเจนแล้วก็น่ารักด้วยยิ่งไปอยู่ในชามก๋วยเตี๋ยวยิ่งดูน่ารักตะมุตะมิมากๆเลยนะคะจนลูกค้าร้านก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณนี้นะคะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีบางคนบอกว่าไม่กล้ากินกันเลยทีเดียวเพราะมันน่ารักจังเลยว่าแต่ทำไมต้องนั่งบรรจงทำเกี๊ยวทอดรูปโบเดี๋ยวต้องให้น้องใบหม่อนเจ้าของผลงานมาเล่าให้ฟังกันค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะน่ารักมากเลยอายุเพียง 11 ขวบเท่านั้นนะคะน้องใบหม่อนเรียนอยู่ชั้นป.4 แต่ความคิดดีมากๆค่ะอย่างที่น้องใบหม่อนบอกนะคะที่ทำเกี๊ยวทอดรูปโบเนี่ยเพราะว่าคุณแม่ของน้องชื่อโบนั่นเองง่ายๆตรงไปตรงมาเลยค่ะส่วนร้านนี้นะคะก็เป็นร้านของนายหลงเปลี่ยนกัญญานะคะซึ่งเป็นคุณตาของน้องใบหม่อนนั่นเองเมนูที่ร้านก็มีให้เลือกทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเย็นตาโฟสูตรเด็ดแล้วก็ยังมีอาหารตามสั่งรวมไปถึงเมนูผัดไทยด้วยนะคะอยากกินเมนูไหนขอแค่สั่งทางร้านก็พร้อมให้บริการค่ะส่วนราคาคุณผู้ชมมิตรภาพมากๆเริ่มต้น30 บาทเท่านั้นนอกจากนี้นะคะทางร้านยังคืนกำไรให้แก่ลูกค้าทุกวันอาทิตย์เนี่ยจะมีขนมหวานแถมฟรีให้ด้วยเห็นแบบนี้แล้วแจกพิกัดกันเลยดีกว่านะคะร้านก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้นะคะเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้ายาวไปจนถึง 1 ทุ่มนะคะก็ไปปักหมุดอุดหนุนกันได้แล้วก็ไปชิมเกี๊ยวทอดฝีมือของน้องใบหม่อนกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ